สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ในเดือนนี้นะครับ7ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 ท่านก็ฟังเนื้อหารายละเอียดนะครับราว 2 นาทีสำหรับท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่ 2 เพื่อติดตามเนื้อหารายละเอียดของคลิปนี้ได้เลยนะครับทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะทิศทางแนวโน้มการเงินโลกทิศทางแนวโน้มสังคมโลกทิศทางแนวโน้มการเมืองโลกทิศทางแนวโน้มภูมิรัฐศาสตร์โลกทิศทางแนวโน้มภัยพิบัติโลกและทิศทางแนวโน้มศีลธรรมจริยธรรมโลกนะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน 65 นะครับเวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599ซึ่งในการสัมมนานี้จะมีการรวบรวมประเด็นและคำถามที่น่าสนใจสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับมีการตกผลึกความคิดเพื่อวิเคราะห์ประเด็นและคำถามที่ควรทราบคำตอบของทิศทางแนวโน้มต่างๆมีความกระชับเจาะลึกและตรงประเด็นนะครับบูรณาการเชื่อมโยงจิ๊กซอว์แต่ละส่วนอย่างชัดเจนจากเหตุหนึ่งไปสู่อีกเหตุหนึ่งนะครับเปิดมุมมองที่ลึกกว่าที่เห็นบนเปลือกนะครับและสำหรับท่านที่นะพลาดนะครับการนะสัมมนาออนไลน์ในช่วง 2-3 เดือนที่แล้วนะ Concise of Money for People นะสรุปสาระสำคัญนะทางการเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานนะความเข้าใจนะเรื่องราวที่ดีขึ้นนะเพื่อจะมา ในตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่จำเป็นนะถ้าท่านสมัคร 2 ตอนนะท่านก็ได้ส่วนลดพิเศษนิดหน่อยนะครับซึ่งจัดในเสาร์ที่ 11 มิถุนายน 65 เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับมันท่านที่ทราบถึง 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 จะได้เตรียมตัวกันนะครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังคืบคลานเข้ามากันอยู่ ครับคลิปนี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับในขณะที่ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นขณะนี้นะครับก็มีกูรูต่างชาตินะครับก็ได้วิเคราะห์ว่าทองคำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีนะครับในห้วงเวลาแห่งสงครามแล้วก็เมื่อต้องการความน่าเชื่อถือนะครับจะเป็นอย่างไรกันนะครับ กูรูนักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับก็คือคุณเรดาริโอนะครับผู้ก่อตั้งนะครับกองทุนนะ hedge fund นะที่ใหญ่สุดของโลกนะครับ Bridgewater นั่นเองนะซึ่งเขาได้นะให้ความคิดเห็นนะในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ต่างๆนะครับเขาพูดถึงทองคำไว้นะครับว่าทองคำเนี่ยนะเปรียบเสมือนกับตัวหุ้มนะหรือว่าตัวป้องกันนะบน portfolio หรือพอร์ตการลงทุนของเรานั่นเองนะครับโดยเขามองว่ามันเป็นบนสุดนะของ portfolio หรือพอร์ตการลงทุนของเรานะครับนะที่มันทำงานเหมือนนโยบายนะที่จะรับประกันนะครับหรือว่าการประกันให้เรานั่นเองนะครับ โดยที่นะทองคำเนี่ยนะเรียกว่าเป็นสกุลเงินสำรองนะที่สูงสุดเนี่ยเป็นอันดับ3นะครับที่ถือครองโดยบรรดานะธนาคารกลางต่างๆนะครับนะจากทั่วโลกนะครับ แล้วก็เขายังมองว่านะครับในช่วงเวลาแห่งสงครามนะอย่างการต่อสู้ในขณะนี้ที่เรามองเห็นสงคราม นะครับหรือว่าในช่วงเวลานะอย่างเช่น เมื่อมีความต้องการนะความน่าเชื่อถือเนี่ยนะเขาก็มองว่านะทองคำเนี่ยนะเป็นสิ่งที่นะเหมาะสมนั่นเองรวมถึงว่าเป็นสื่อกลางนะแลกเปลี่ยนที่เป็นสินทรัพย์เพียงอย่างเดียวนะครับที่คุณอาจจะสามารถมีได้นะซึ่งไม่ใช่หนี้สินนะของคนอื่นใดของใครบางคนนั่นเองนะ แล้วเขายังมองว่าซึ่งมันหมายความว่าคุณต้องนะอยู่บนการพึ่งพาพวกเขานะที่จะให้มันแก่คุณหรือพวกเขานะที่ให้เงินแก่คุณนะหรือพวกเขาเนี่ยที่ให้อะไรบางอย่างแก่คุณนั่นเองแต่ทองคำเนี่ยมันไม่ใช่นะเป็นหนี้สินนะของคนอื่นคนใดหรือของใครบางคนนะครับแล้วก็ทองคำมันยังเป็น สิ่งที่เป็นเรียกว่านานาชาติ นะเป็นสากลนั่นเองนะครับก็คือทั่วโลกยอมรับนะครับนะเป็นสากลระหว่างประเทศแล้วมันก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อันนี้คือสิ่งที่คุณเรโอนะครับมองเห็นแล้วมันก็เคยถูกลองมานะแล้วก็เป็นจริงนะในลักษณะนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับนะเขาก็เลยมองว่าในฐานะที่เป็นสินทรัพย์นะในการป้องกันเนี่ยมันก็คล้ายมากจริงๆนะที่เป็นนโยบายการประกันนะที่ยิ่งใหญ่ นะครับ เนื่องจากว่านะเมื่อบรรดาสินทรัพย์อื่นๆนะเวลามัน ตกต่ำลงมานะครับแล้วก็ บางสิ่งนะที่คล้ายอย่างนั้นนะหรือการเทียบเท่ากันนะที่แสดงบทบาทนะครับในพอร์ตการลงทุนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าทองคำเนี่ยนะไม่ใช่เป็น core asset นะครับหรือว่าเป็นสินทรัพย์หลักนะครับแต่เป็นการกระจายความเสี่ยงนะของสินทรัพย์เนี่ยอย่างมีประสิทธิผลนั่นเองนะครับและ สิ่งนั้นนะครับนะถ้าคุณทำมันในฐานะนะที่เป็นตัว เขาเรียกอยู่บนสุดนะครับก็ควรมีประมาณ 15% ของ portfolio หรือพอร์ตการลงทุนของคุณนั่นเองเห็นไหมครับอันนี้มุมมองของนักลงทุนระดับโลกนะครับเขาก็มองว่าทองคำเนี่ยนะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีนะครับในห้วงเวลาแห่งสงครามและเมื่อต้องการความน่าเชื่อถือนะเหมือนกับช่วงเวลานี้นะครับผมต้องบอกว่าการลงทุนทองคำนะในบทบาทที่เป็น เขาเรียกว่าตัวป้องกันนะหรือเป็นตัวรับประกัน นะในเรื่องของความไม่แน่นอนนะในเรื่องของความไม่มีเสถียรภาพเนี่ย นะเราควรจะถืออยู่นะประมาณ 10-20% นะครับในสินทรัพย์การลงทุนของเรานะครับแต่มุมมองของคุณไอริโอก็บอกว่าถือประมาณ 15% นะแล้วก็ถือมันเป็นตัวนโยบายนะรับประกันความเสี่ยงนะครับอย่าไปถือมันเป็นตัว core asset หรือเป็นสินทรัพย์หลักนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะเพราะว่ามีมุมมองกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติหลากหลายเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในมุมมองนะครับของกูรูระดับโลกนะครับนะผู้บริหารนะกองทุน hedge fund นะที่ใหญ่สุดของโลกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับนะแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม พิจารณาไต่ตองด้วยตัวท่านเองก่อนเชื่อนะครับ เพราะสิ่งนี้ผมได้ยินได้ฟังมาจากกูรูก็นำมาแบ่งปันกันนะก็พิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ